ถ้าบ่ดีก็อย่าไปต่อหลายมื้อ ถ้าบ่ดีก็ให้ฟ้าวหาหมอมื้ออื่นนะเบิ่งทรงถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่อะ
อืมถ้าเป็นแบบนี้ไปแน่นอนมันก็ง่วงแบบ
ไปยืดน็อก อืม ห่วงคนเฮ็ดงานเฮ็ดการ
เราก็รู้กำลังเรารู้เราก็รู้ว่ามันไข้แบบไหนอยู่อย่างเอ้ย ค่าคืนนี้โบลุ่งนี่นี่กินยามก็ลุ่งนี่ มันปวดน้ำเนื้อน้ำโตแล้วมันก็ จีเย็นเงียบๆนะสำหรับนี้นะ ก็รู้แล้วว่าตูเป็นไข้หวัดนะแล้วจมูกนี่จะขีดคัด
ต้มน้ำต้มน้ำตะไคร้กินได้เดะ
แล้วก็
ครั่นเนื้อแบบนี้ บ่ต้มน้ำตะไคร้ น้ำไอ้กะ ใบกะเพรากินแด่
อื่นนี่เออแม่ก็กินน้ำร้อนอยู่แต่ว่ามื้ออื่นนี่แม่คิดได้แม่คิดของแม่ เดี๋ยวจะเอาตะไคร้มาใส่หม้อ แล้วก็ไอ้ใบกะเพราแดงหั่น
อืมเพราะถ้าเย็นข้างในแล้ว
ใบเตย
ถ้าเย็นสังเกตเจ้าของ
เนี่ย
พอรู้สึกว่าเย็นหนาวในแล้วก็เอาตะไคร้ เอากะเพรามาต้มกิน สด อืม
กินนี่ก่อนจะมานะที่ตัดใจแม่แม่คิดดูแม่แล้วมื้อนี้ฝนมันตกไงแม่บืนบ่ได้ยาลม นั่งอยู่บ้านอย่างเดียวมื้อ
อืม
นั่งแล้วก็นอน นอนแล้วก็งีบในบักค่ะ ลูกชายมา ก็คิดว่าจะมานี้เขาให้มันนอนมันก็บ่บอกแม่
อืม อ้าว นี่แหละเจ้าของเขามานอนนำก็อุ่นใจแล้ว อืม
บอกเอาของออกมานอน กับแม่นะแม่ไม่ค่อยดีก็ ก็ ขับรถไถมา มาก็เปียกก็ยอดแม่น้ามา หนาวหนาวหนาวผม